ที่บ้านเอ่ยอ่ะมันมีบ่อเกรอะมันมีถังแบบน้ำที่มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไงอ่ะ
คือเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งแล้วมันจะแต่ก็เสียดายอ่ะ
เออ
แต่ว่า
เลี้ยงปลาได้ไหมไปเลี้ยงปลาได้ไหม
โอ้โหมันก็เบื่อแล้วว่ามันก็เลี้ยงจนไม่รู้จะเลี้ยงไงแล้ว
อ่า แล้วจะทำอะไรจะทำอะไร
คือเอยมีไอเดียหนึ่งแต่ว่าต้องอาศัยพี่แบงค์เนี่ยเป็นคนทดลองใช้คนแรก
อ่าได้ได้ได้
มาฟังไอเดียเอยก่อนแล้วกันว่าเอามาทำอะไร
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
เอามาเปลี่ยนเป็นสุขาค่ะ
โอ้โห
ทำได้จริงๆพี่แบงค์เพราะว่าที่โรงเรียนบ้านบึงแกอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาดัดแปลงถังสำหรับเก็บน้ำฝนขนาดใหญ่ให้กลายเป็นห้องสุขาค่ะโดยนายสมานฉันท์จันทรมนนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเขาก็นำแนวคิดที่จะสร้างความสุขคลายความทุกข์ด้วยการสร้างห้องสุขาใหม่ให้กับคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยได้ใช้ประโยชน์กันค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือถังเก็บน้ำฝนเนี่ยนำมาดัดแปลงเป็นถังแบบฝ33หรือถังน้ำแบบคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน4ถังด้วยกันนะและเตรียมดำเนินการทุบทิ้งแต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยเห็นแบบนี้เอามาตกแต่งซะหน่อยค่ะเป็นห้องสุขาส่วนตัวแบบนี้กว้าง190เซนติเมตรสูง220เซนติเมตรภายในนะก็มีการทาสีสันปูกระเบื้องสีสันสวยงามติดชักโครกกระจกส่วนด้านนอกเนี่ยเขาก็เตรียมปรับสถานที่ปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับสร้างความร่มรื่นกันไปค่ะโดยคุณสมานฉันท์ก็บอกนะคะว่าห้องสุขาจากถังเก็บน้ำฝนเหล่านี้นะคะชาวบ้านแล้วก็ผู้ปกครองร่วมกันนะบริจาคทุนทรัพย์ช่วยกันดัดแปลงคือมีความเห็นตรงกันไงว่าถ้าทุบทิ้งเนี่ยก็เสียดายน่าจะดัดแปลงมาเป็นประโยชน์อื่นๆได้อีกค่ะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมาทำจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเสนองบประมาณในการสร้างใหม่รอนานเหลือเกิน
ครับ
ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันบ้านวัดโรงเรียนดัดแปลงมาแบบนี้ล่ะค่ะเป็นห้องสุขาจากถังเก็บน้ำฝนเก่ามีความสวยงามไปอีกแบบเดี๋ยวเราไปฟังผอ.พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
อ่า ครับ
พอดีไอ้ถังน้ำฝนเนี่ยฟ33เนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ ก็ แล้วก็จำหน่ายไปแล้วเราก็เลยคิดหาประโยชน์จากเขาก็เลยเอามาทำเป็นห้องน้ำครับ งบประมาณที่ได้ก็จากชุมชนบ้างจากคุณครู แล้วก็หลวงพ่อให้มานะครับ แล้วก็ที่ทำก็ชุมชนก็มาช่วยครับ
ก็เป็นไอเดียดีๆเนาะแต่ว่าไม่
จ้า
<laughs> เอ๊ะพี่แบงค์คะทำไมดูเฮ้ออะไรขนาดนั้นเป็นไงได้ผลไหมดีไหม
เออ ก็นี่ก็ลองนั่งดูนะ
ทำไมกลิ่นมันออกอะ
ลองเข้าไปนั่งนี่ยังไม่ได้ถ่ายจริงแค่ลองนั่งดูก่อน
นี่กลิ่นมันออกนะ ประตูก็ไม่ปิดเลยเหรอ
โอ้โหนี่จะบอกให้เมื่อกี้ใบ้หวยไป2เลข
อู้ตายแล้ว ยังไง
ก็ตดไป2ที88
มีหน้าละกลิ่นถึงเชียวโอ้ยพอก่อนค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ